โอ้
เดี๋ยวนะครับเออพักหายใจแป๊บ
เออ
หายไปไหนกันมาเนี่ยผมตามหาแทบแย่เลย นึกว่าคู่รักคู่นี้จะหลงทางไปซะแล้ว เออเออ มีอะไร หวังว่าพวกคุณเนี่ย จะไม่ได้ทะเลาะกันใช่ไหม คือว่าแบบ เบเบ้โทรมาถามผมแล้วนะว่าคุณเป็นยังไงบ้าง
<laughs> ทะเลาะ ทะเลาะอะไรไหนเราไม่ได้ทะเลาะกันสักหน่อย
ใช่ค่ะทะเลาะอะไรกันเหรอเรื่องอะไรนะสามีฉันทั้งคนนั้นเนี่ย
เออใช่ใช่แล้วก็อากาศร้อนมากด้วยเราก็เหนื่อยกันแล้วยิ่งอยู่ด้วยกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเสียพลังงานเยอะมากเลย
โอเคโอเคโอเคพวกเธอนี่แอบแวบไปที่อื่นกันนี่เอง <laughs> เออ ถ้าอยากเป็นส่วนตัวบ้างก็บอกผมได้เลยนะครับสองต่อสอง
ก็ก็ก็ตามนั่นแหละเอออย่างเช่นแบบช้อปปิ้งไง
ใช่ ใช่ใช่เลยช้อปปิ้งนะคะ
อืม
<laughs> พวกเธอเนี่ยน่ารักจริงๆเลยขอภาพสักช็อตสินะ
อืมภาพเหรอ
ภาพเหรอ
ใช่
ในโบสถ์เนี่ยนะ
ฉันไม่ได้ลั่นชัตเตอร์ตั้งนานแล้ว เร็วเข้าเถอะนะขอท่าสวยๆ romantic หน่อยนะขอท่าฮิตคู่รักด้วยรู้จักไหม ท่าท่าฮิตเลยแบบเนี้ย เนี่ยแบบเออ แบบราดคาปูกับนากิสไงเล่า
อ๋อ
คือ ฉันต้องถ่ายรูปคู่รัก romantic เบเบ้จะได้ดีใจ ที่ได้เห็นท่านี้นะเข้าใจไหมเอาละนี่จับเอวสิ จับเอวหน่อย เอาเลยจับเลย
ท่านี้ไหมล่ะเอลวิส
เออไม่ดีกว่านะเอาท่าเดิมนั่นแหละนะ
แล้วไททานิกล่ะ
ใช่ไททานิกดีกว่านะ
เอาไว้ค่อยทำนะไททานิกเออเอาท่าเดิมก่อนเอามือเออโอบเอวไว้โอบไว้
ฮ่าอืม
โอบไว้ แล้วก็โน้มตัวด้วย เล็กน้อย
อืม
เถิดนะไม่ต้องเขินหรอก เร็วสิเป็นผัวเมียกันแล้ว อืม โน้มอีกโน้มอีก นั่นแหละ ดีมาก มองหน้ากันแล้วก็ยิ้มหน่อยสิ อ่านั่นแหละดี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  ดีมาก <laughs> ดีดีเลย ฮัลโหล ครับ
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
อะไรนะ ยุพราชไปที่ฟาร์มเฮาส์เหรอ ทำไมชอบนัดเจอพวกเธอที่นั่นจังเลยเนี่ย โอเคจ้ะโอเค ขอบใจนะจ๊ะ ไม่แปลกจัง ยุพราชไปฟาร์มเฮาส์โดยไม่บอกฉัน อะไรของเขากันแน่เนี่ย
โอ้โหอนิตาอยู่นี่เองเหรอตามหาจนทั่วบ้านแล้วเนี่ย ทำอะไรอยู่
ไม่มีอะไรหรอกค่ะฉันแค่ไม่สบายใจที่ติดต่อยุพราชไม่ได้ก็เลยโทรถามเพื่อนๆเขานะคะว่าเขาอยู่ที่ไหน
โอ้อืมอนิตาฉันเข้าใจหัวอกคนเป็นแม่นะถ้ามีอะไรเกิดขึ้นกับลูกแล้วก็แต่ว่ายุพราชนะก็ทำตัวไม่น่ารักจริงๆคนที่ไม่สนใจแม่ตัวเอง นี่อย่าไปห่วงอย่าไปแคร์เขามากเลยนะอย่ากังวลไปเลยเธอควรห่วงคนที่เป็นห่วงเธอจะตายอยู่แล้วมากกว่า <laughs> ฉันนี่ไงแล้วนี่เออ กินอะไรบ้างหรือยังล่ะเนี่ยฉันเป็นห่วงนะ หืมได้กินอะไรบ้างหรือยัง
เออกินเออ ช่างเรื่องนั้นเถอะค่ะ ไม่มีใครสนใจฉันอยู่แล้วนี่
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เลยนะ เธอเอาแต่บอกให้ฉันทำงานตั้งใจทำงานฉันถึงต้องอยู่ไกลจากเธอทำไมอย่างนั้น ฉันก็ยินดีจะดูแลเธอนะฉันจะดูแลเธอให้เต็มที่เลยล่ะอนิตา <laughs> เออนี่นี่ฟังนะ ตั้งแต่วันนี้ฉันจะจัดอาหารใส่จานเนี่ยมาให้กับเธอเลย เออ แล้วส่วนของหวานก็
พ่อครับเออเออคือเออ
อืม อ่า
งั้นเดี๋ยวผมมาใหม่ก็แล้วกันครับ
อ๋อได้ได้ตามนั้นตามนั้น เออ แล้วเจอกันข้างล่างนะ
คอยดูให้ดีนะทวิงเกิล ก่อนที่เธอจะกลับมา คอยดูว่าฉันจะกล่อมให้ลุงสามีของเธอกับพี่ชายผู้บูชาเทพหนุมานมารักฉันได้ยังไงคอยดูให้ดี
ขนาดหลับยังสวยได้ขนาดนี้เลย วันนี้ถึงจะอยู่ในโบสถ์แต่ก็ไกลเธอมากจริงๆแล้วฉันเข้าใกล้เธอได้มากกว่านี้ด้วยซ้ำ
มีคนเข้ามา กุน มีคนเข้ามานะ
วันนี้เธอหนีฉันไปได้ทวิงเกิล แต่ว่ามันจะเป็นครั้งสุดท้ายที่เธอจะหลบเสน่ห์แพรวๆของฉัน ไปได้อีกนานแค่ไหนกันจะหลบซ่อนความสวยงาม ไปจากฉันถึงเมื่อไหร่กัน เราจะได้ทำ ในสิ่งที่ไม่ควรทำก่อนแต่งงาน ไหนๆก็มาฮันนีมูนแล้วไม่ใช่หรือไง ได้ เธอมาฮันนีมูน แต่ไม่ใช่กับไอ้กุลสามีเหยนั่น แต่ว่าเป็นยุพราชคนรักเก่า ที่กลัวนี่ จะต้องมีเรื่อง ที่ไม่ควรเกิดขึ้นมาก่อน กุลจะอันตรธานหายไป และก็ ฉันจะได้ใกล้ชิดเธอเอง อิงแอบชิดใกล้เธอกับฉัน จะได้เดินจับมือกัน และยุพราชกับทวิงเกิล ก็จะได้คู่กัน
เสียงเดียวกับที่ที่อยู่ในโบสถ์เลย ทำไมฉันถึงได้ยินมันอีกล่ะ ใครกันนะ กุล กุล
อืม
กุลตื่นเร็วสิกุลมีคนอยู่ในห้องของเรานะ
ฉันจะนอนอย่ามากวนตอนนอนสิ
ตื่นได้ไหมกุลมีคนอยู่จริงๆนะ
อืม
นี่
นี่เธอบ้าไปแล้วหรือไงเนี่ยฮะทวิงเกิลทำอะไรของเธอเนี่ย ทวิงเกิล มีอะไรเธอกลัวอะไร
คุณมีคนอยู่ในห้องจริงๆนะ
ทวิงเกิลใครจะเข้ามาในห้องเราได้ล่ะ
คุณฉันได้ยินเสียงผิวปากเสียงเดียวกับที่ได้ยินในโบสถ์เลย มันเหมือนกันเปียบเลยนะ
นี่ฟังนะ คนอื่นจะเข้าออกห้องเราไม่ได้อยู่แล้ว แล้วอีกอย่างนะห้องข้างๆเราเนี่ยอาจจะมีคนอยู่ก็ได้นะเรื่องนี้มันแค่เรื่องบังเอิญนะ แล้วถ้ามีผีมาชอบเธอและแอบเข้ามาผิวปากมันก็เป็นเรื่องพิลึกแล้วล่ะเรื่องนี้ฉันไม่การันตีนะ นอกจากมันจะกลัวพอมันเห็นหน้าเธอเข้า
ไม่ใช่เรื่องตลกนะฉันกลัวว่ามีคนอยู่จริงๆนะ
นี่ ในเมื่อเธอมาหลอกปลุกฉันตอนกลางดึกแบบนี้ฉันก็ไม่นอนต่อแล้วล่ะฉันจะลุกไปนั่งดูทีวีก็แล้วกัน ส่วนเธอก็ ไปนอนซะไป ไม่ต้องกลัวนะ ฉันอยู่นี่ทั้งคน ทวิงเกิล ไปนอนเธอไป ฉันอยู่นี่แล้วไปเถอะ
มองอะไรยะ อย่าได้คิดเชียวนะแต่บ้า
คิดเหรอ แค่มองเธอเหรอ นี่เธอถูกหมาบ้ากัดหรือไงเนี่ย ถึงเกิดมาแขวะฉันแบบนี้ บ้าจริงๆ
พระผู้เป็นเจ้าลูกๆของฉันเดินทางไปไกล ปกป้องคุ้มครองพวกเขาด้วย ขอให้พวกเขาพบเจอแต่สิ่งดีๆในชีวิตคู่และเดินทางกลับมาอย่างปลอดภัยและได้โปรดเมตตาลูกๆของฉันทั้งสองคนด้วยเถิดนะคะพระเจ้า เบเบ้
อ๋อนี่ลีลา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าสบายดีไหม
สบายดีค่ะ แล้วคุณล่ะคะ
สบายดีจ้า
คุณกับทวิงเกิลโทรมาหรือเปล่าคะ พวกเขาถึงที่นั่นกันแล้วใช่ไหมคะ
เออนี่มีอะไรหรือเปล่าทวิงเกิลไม่โทรหาเธอหรอกเหรอ
เออเออเปล่าค่ะฉันก็แค่ถามเฉยๆนะ
ลีลาจ้าฉันเข้าใจดี เด็กสมัยนี้ก็เป็นแบบนี้แหละโทรหาคนอื่นแต่ว่าลืมคนทางบ้านโทรศัพท์ก็ถืออยู่
เออ
แต่ว่าไม่คิดที่จะโทรหาพวกเราเลยสักนิดมันน่าน้อยใจนักแต่ว่าไม่ต้องกังวล พอถึงบ้านแล้วฉันจะโทรหาทวิงเกิลทันทีเลย ฉันจะบอกให้ทวิงเกิลโทรหาเธอ
เออเออไม่ต้องห่วงนะคะ ไม่เป็นไรค่ะเบเบ้ พวกเขาเพิ่งออกไปด้วยกันครั้งแรกให้พวกเขาได้อยู่ด้วยกันเถอะนะคะเออเดี๋ยวฉันโทรหาพวกเขาเองคืนนี้
ไม่ต้องเป็นห่วงนะทุกอย่างจะต้องโอเค มาเที่ยวที่บ้านฉันบ้าง
เออได้เลยค่ะ
ฉันไปก่อนนะ
ค่ะ ถ้าหากว่าเบเบ้รู้ว่าฉันไม่คุยกับทวิงเกิลคงต้องถามถึงสาเหตุแน่ๆถ้าเรื่องของทวิงเกิลกับยุพราชแดงขึ้นมาล่ะ ไม่ได้นะไม่มีวันเด็ดขาดเลย ห้ามห้ามให้มันเกิดเรื่อง พระผู้เป็นเจ้าโปรดเมตตาทวิงเกิลด้วย เรื่องราวในอดีตไม่ควรเข้ามายุ่งเกี่ยวกับอนาคตของลูกเลย ไม่อย่างนั้นเกิดหายนะแน่ ปกป้องลูกจากยุพราชกับอนิตาด้วยเถอะนะคะ
ฮัลโหล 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 ไม่ได้ยินเสียงเลยค่ะ ฮัลโหล ถ้าไม่พูดแล้วจะโทรมาทำไมกันเนี่ยฮะ ฮัลโหล นั่นใครกันน่ะ ถ้าไม่อยากจะพูดจะโทรทำไมไม่ทราบฮะ ใครกันแน่เนี่ย โอ้พระเจ้า การจัดแบบนี้เหมือนที่ยุพราชเคยทำตอนที่เราเดทกันเลย ทำไมถึงรู้สึกเหมือนยุพราชอยู่ใกล้ๆนี้เลยล่ะ ทั้งหมดนี่เป็นฝีมือของยุพราชใช่ไหม ยุพราชตามพวกเราสองคนมาที่กัวอย่างนั้นเหรอ เขาต้องการอะไรกันแน่เนี่ย เสียงนี้อีกแล้วเหรอ เหมือนที่ได้ยินในโบสถ์เลย เป็นใครกันแน่นะฉันต้องรู้ให้ได้ ฉันต้องหาต้นตอของเสียงให้เจอ ฉันต้องหาให้เจอให้ได้เลย ช่วยด้วย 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 ช่วยด้วย